มาแล้วครับยิงเลยครับสองนัดดาวนะ ตัวนึงยังไงครับสองนัดไม่ตายนะ โอ้พันยาอย่างนี้แล้วเจาะไอวอลไปเลยครับเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับในวันนี้นะครับผมจะมาสอน skill ที่เอาไว้ combo กับเจ้าตัวปืน AC80 นะครับ skill ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเป็นเจ้าตัวของไอรินะครับ มาโลโมโคนะครับแล้ว ผมก็จะใส่มิชานะครับเป็น skill ที่เอาไว้หนี fight นะครับถ้าเวลาเราไปอยู่ จุดกึ่งกลางของการ fight ของศัตรูนะครับ และในวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่น rank เดี่ยวนะครับผมมาแบบ 2-1 เลยนะครับ บอกเลยนะ skill ผมนี่คือถ้าเล่น rank เดี่ยวคือมันจบไวไปนะครับผมอยากให้แบบ โดนแบบแพ็คคู่เลยนะถ้าอยากรู้นะครับว่าจะโหดจะเกรียนยังไงครับเราไปรับชมกันเลยครับและเราก็ลงมาที่เนินเขาพิงนะมาที่บ้านแอลนะเราจะได้มาฟาร์มของตรงนี้นะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
พระเอกของเราในวันนี้นะครับจะเป็น AC80 นะครับบอกได้เลยว่า แรงแน่นอนนะครับ และ skill ผมนี่ก็ไม่น่าจะธรรมดานะครับ damage ปืนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็น100 up อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราฟาร์มของตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับได้คาถากระดาษมานะครับ ดูนี่ว่า airdrop มีอะไรนะครับAW นะผมไม่เล่นนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเล่น AC80 นะครับได้ MP มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถไปซื้อ AC80 เลยดีกว่านะครับ ผมบอกเลยนะแพทนี้นะ AC80 แรงจริงนะ GM ไม่ nerf เลยอะ ไม่คิดจะ nerf เลยด้วยซ้ำเลยนะครับ เราก็เข้าที่ตู้เลยนะ มาซื้อ AC เลยนะครับพระเอกของเรานะครับในวันนี้ บอกเลยนะว่าน่าจะแรง เดี๋ยวต่อไปเราต้องหาเหยื่อลองปืนนะครับ damage นี่น่าจะไม่ธรรมดาโดนทีสองทีตายนะ skill ผมนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะถ้าเกิดว่าเขาชุบเพื่อนกันนี่น่าจะเป็นความบันเทิงของพวกเขาเองนะครับแล้วมีคนอยู่ตรงเขื่อนนะครับเดี๋ยวรอเขามาก่อนนะ มาแล้วครับยิงเลยครับสองนัดดาวนะ ตัวนึงยังไงครับสองนัดไม่ตายนะ โอ้พันยาอย่างนี้แล้วเจาะไอวอลไปเลยครับเรียบร้อยนะครับ โอ้โหยังนิ่มอ่ะ บอกเลย AC ผมนี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ให้แค่2เม็ดนี่ดาวเลยนะ บอกเลย skill นี่ยังเลื้อนอ่ะ GM ไม่ nerf นะบอกเลยนะ ว่าแบบ skill เลื้อนๆอย่างนี้จะอยู่ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่า GM ไม่ nerf นะ แล้วมีคนยิงเห็ดนะ ข้างบนเนินเขานะ เดี๋ยวเราไปรอยิงเลยนะครับ โอ้โห มี2ตัวด้วยนะ เดี๋ยว ลงตรงไปยิงตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะ โดนไปนัดหนึ่งนะ โอ้เขาตั้ง ice wall แล้วเราก็ต้องหนีนะครับ เพราะว่า skill เรานี่ไม่เหมาะสำหรับการชาร์จเป็นที่สุดนะครับ เรารอไปก่อนนะ เดี๋ยวเราขี่รถอ้อมไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเราเจอตัวเรางัดเลยนะ แต่มีตัวอยู่นะ ไอเสื้อขาวนี่ยังไม่ตายอีกเหรอครับ โอ้โห เอายิงผมแล้วนะ เล่นอยู่บนคลังแสงนะ มันเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเลยนะครับ เหลืออีกตัวนึงนะ ผมเห็นอยู่ตรงคลังแสงนะ ไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนละ คงจะไปช่วยเพื่อนแหละครับ แต่เราขี่รถอ้อมไปคลังแสงก่อนนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องซื้อของในกล่องก่อนนะ โอ้มี SW ด้วยนะในกล่องอ่ะ แล้วเราก็เดินทางไปคลังแสงเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเปิดคาถากระดาษก่อนนะครับ เราจะได้รู้ตำแหน่งว่าเขาไปไหนนะครับ คาถาบินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บไอวอลแล้วก็ของตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โห ของฟูจัดเลยนะ ในเนี้ย มีกอซ่าด้วย แต่วันนี้ผมไม่เล่นนะ ผมจะเล่นเป็น AC80 นะ เพราะว่า damage นี่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วมีคนกำลังจะวิ่งไปนะครับ สงสัยน่าจะเป็นเพื่อนเขานะครับ 3 นัดดาวนะ บอกเลยว่าเซตผมนี่โหดจัด โอ้กล่องนี้มีทนายฮิวด้วยนะ โอ้โห ไปอยู่ไหนมานะ damage ปืนนี่ไม่ธรรมดานะครับ 2 นัด 3 นัดตายนะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเข้าดาวนี่ บอกเลยนะว่า น่าจะเป็นอะไรที่แบบเป็นความสนุกของเราเองเลยนะ ที่เราจะทะลุไอวอลยิงเขาได้เลยนะ โอเคนะ ฟาร์มตรงข้างแสงเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนเขาน่าจะมีเกาะสี่แหละเพราะว่า อีกคนนึงมันไม่มีเกาะสี่นะ โอ้สไนนะโอ้โอ้ได้ไงเกาะสี่โอ้โหยัง โอ้โหโดนยิงนัดหนึ่งก็น่าจะเกาะแหกหมดแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตซ่อมเกาะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราซื้อซ่อมเกาะเพิ่มแล้วในเนี้ย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เราเปิดคาถาไว้นะ คาถาบินไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหอยู่ข้างบนนะเราไม่วัดนะเพราะว่า ตรงนั้นมันเป็นมุมบั๊กนะเรายิงไม่ได้นะครับ เรามาอยู่ที่เขตบิมาตะกินะมันไม่มีอะไรนะครับไม่มีคนเลยนะครับ เงียบมากเลยนะเมืองแถวเนี้ย เดี๋ยวเราเปิดคาถาไปก่อนนะครับ ถ้าเจอคนนี่บันเทิงได้เลยนะครับเนี่ย โอ้มีคนเล่น NW ด้วยนะ NWY นะ เราก็ขี่รถไปเล่นนะครับเจอคนเราก็แค่แบบลงไปยิงนะนัดสองนัดแล้วก็ขับรถหนีนะครับ รู้สึกว่าคาถาผมจะบินไปแล้วหรือว่ามันยังไม่ทำงานหรือว่ามันหมดเวลาใช้นะ แถวนี้ดูเหมือนจะไม่มีคนเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดคาถาอีกรอบนะ ถ้า มันบินไปเราจะเอาเลยนะ แล้วคาถาผมบินไปไหนไม่รู้นะครับ น่าจะอยู่แถวเมืองนี่แหละครับเพราะว่ามันบินได้ไกลสุดแค่นี้
พบศัตรูแล้ว
โอ้แล้วอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โห นั่งอยู่ด้วยกันนะโอ้โหอยู่ด้วยกันเลยนะแล้วก็ยิงเลยนะดาวเลยนะ บอกเลยนะว่าไม่กี่เม็ดนะดะ2 เม็ดนี่ดับได้เลยนะ อีกตัวนึงก็ปล่อยเข้าไปนะ โอ้แล้วตรงนี้นะครับใครก็ไม่รู้นะวิ่งตัดหน้าผมนะ แล้วเปิดเลยนะโอ้โห วิ AC นะครับเราวิ่งหนีก่อนเลยนะ skill นี้ผมเอาวิชามาเพื่อแบบจะได้หนีไฟง่ายๆนะ เวลาเราไปโดนเราไปอยู่ในจุดศูนย์กลางการบวกของคนอื่นเขานะครับ เราก็ขับอ้อมไปนะเดี๋ยวถ้าเจอคนนี่ เราได้ยิงเขาต่อเลยนะ ผมเห็นแล้วหนึ่งตัวแล้วตรงหินนะครับ ยังไม่ไปไหนนะ เดี๋ยวเราเดินวิ่งอ้อมเลยนะ ไม่หลบอย่างนี้ดาวไปครับ โอ้มี สายจูงด้วยนะบอกเลยว่า เรานี่ ไม่กลัวอยู่แล้วครับสายจูงเนี่ยเพราะว่า AC นี่เราแบบไม่ปานีใครอยู่แล้วนะทะลุไอวอลไปแล้วครับ ตายไปที่เรียบร้อยนะครับหมดตี้นะครับ skill นี้นะบอกเลยว่าเล่นได้ทุกปืนนะพวกปืนไกลเนี่ย ไม่ว่าจะ100 นัดพวกปืน AR นะครับเล่นได้หมดเลยนะ แล้วก็ฟาร์มของอิ่มๆได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้ตายหมดแล้วนะ บอกเลยนะครับว่า AC กับ skill ผมนะบอกเลยว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะเพราะว่าเซตนี้มันน่าเกลียดอยู่แล้วนะ ปกติผมจะเล่นเซตแท้งนะแต่แบบอยากจะใช้สักครั้งนะแบบ กระปืนมันแรงก็อยากจะลองสักนัดสองนัดอะ เซตนี้บอกเลยนะว่าน่าเกลียดเลยนะเพราะแบบ damage นี้ไม่ธรรมดานะ ยิงนัดสองนัดก็ down ไปเลยอะ แล้วตรงนู้นนะครับ สัญลักษณ์แสงอุตสานะเราไปดูก่อนนะว่ามีอะไรไหม โอ้แล้วอยู่หลังต้นไม้นะครับดาวนะครับเหลือ คนที่ใช้สัญลักษณ์อาคาตุกินะครับ ยังไงครับ ตรงนี้น่าจะหลบหลังหินนะครับ นั่นไงครับผมว่าจริงด้วย แล้วยังไงครับโอ้ยิง RGS มานะเราก็ชนไปนะ เรียบร้อยครับปิดไปได้นะครับ เซตนี้นี่ไม่ธรรมดานะโอ้โหแบบแรงจัดอะ แล้วข้างบนมีนะข้างบนหอนาฬิกามีนะครับ โอ้รถจะพังด้วยนะผมขอเปลี่ยนรถก่อนนะ ยังไงครับ เริ่มแล้วนะเริ่มยิงผมแล้วนะโอ้โหเคาะรถผมแล้ว เดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนนะเดี๋ยว เราจะได้เปิดเขาเลยนะ เอาละครับทดสอบนะครับ2 นัดดาวนะ อีกตัวนึงยังไงครับ โอ้3 นัดดาวนะครับตั้ง120นู่นน่ะ damage ไม่ธรรมดาจริงครับปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวขับรถไปนะครับเจอ โอโรจิมารุนะครับแล้วก็เพื่อนของเขานะครับเดี๋ยวเราขี่รถนะครับโอ้มี snipe ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง snipe อยู่นะครับเป็น snipe เก็บเสียงนะครับ แล้วเน็ตปิงครับ จู่ก็ออกจากรถนะครับเกือบตายนะครับทุกคน โอ้ damage ไม่ธรรมดานะเมื่อกี้นี่ โห100 กว่าเลยนะต่อนัดอะแต่ปืนเราแรงกว่านะครับต่อนัดเขานี่ไม่เท่านัดหนึ่งของเรานะ โอ้เล่นมุมบักนะครับ โอ้เรายิงไม่ได้เลยอะโอ้ยส่องทนายมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นตรง ที่จอดรถ โรงเก็บเครื่องบินนะครับ เราจะได้มีที่เล่นด้วยนะ โอ้ไอสองตัวนู้นก็เดินโล่งเลยนะครับ โหโล่งขนาดนั้นไม่โดนยิงตายเลยเหรอครับ อีกสองตัวนึงผมไม่รู้นะอีกตีนึงอ่ะ ผมไม่รู้นะ ผมรู้แค่ตรงนี้นะ แล้วดูเหมือนนะครับเขาจะบวกอะไรกันสักอย่างครับเรายิงนะครับ3 นัดดาวนะ damage นี่ไม่ธรรมดานะ เหลือเพื่อนเขานะโอ้ตั้ง ice wall มาแล้วเรา RGS ไปครับโอ้โหสไนนะครับ เราพันยาก่อนเลยนะ damage snipe นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ของเราน่าจะแรงกว่านะครับ แล้วส่องไม้อย่างนี้ครับเราก็ยิงไป2 นัดเกือบตายนะครับ ถ้าหลบไม่ทันนัดที่3นี้ผมว่าน่าจะดับเลยนะครับ แต่เขายิงเจาะไอวอลเข้ามานะครับ เราไม่สนใจครับเราเข้าวงก่อนนะครับ เรายิงเห็ดก่อนนะครับเราจะได้รู้ตำแหน่งครับ อีก2 ตัวผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับโอ้ผมโดนแล้วนะครับ ไอ้หลังต้นมะพร้าวนะครับ แล้วเปิดไปครับแล้วเพื่อนเข้ามาชุบนะครับ ในวงตอนนี้นะครับผมน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่า ในนี้ผม คุมได้หมดเลยนะเพราะว่าสไนก็อยู่นอกวงนะ และตรงนี้ก็โดนผมกับสไน กดกันอยู่นะ บอกเลยว่าแบบ ฝั่งตรงต้นมะพร้าวนะครับบอกเลยว่าโดนเป็นแซนด์วิชเลยนะ แล้วก็ทะลุไอ้วอลเข้าไปครับ เป็นยังไงครับยิงสไนตายไปครับและเรียบร้อยครับ บอกเลยนะว่าเซตนี้อย่างโกงเลยนะครับ damage นี่ก็ไม่ธรรมดานะ แถมฝั่งเขานี่ถ้าชุบกันนี่ เรานี่ยิ้มหวานเลยนะ จบไปด้วยที่ 15 kill นะครับ damage 5,332 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสกิล combo กับ AC80 ครับ สำหรับใครที่ชอบวิธีการเล่นและสกิลของผมนะครับ อย่าลืมนำมันไปปรับใช้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ